เรื่อง ทำใจเหมือนแผ่นดิน ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการไม่โต้ตอบ ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการไม่ทะเลาะ ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการมีขันติอดทน ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการเสียสละ ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการปล่อยวาง ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการไม่โกรธ ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการให้อภัย ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการไม่บ่น ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการไม่เบื่อ ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการไม่เถียง ทำใจเหมือนแผ่นดิน ด้วยการยอมรับความจริง แผ่นดิน ไม่เลือกที่รัก มักที่ชัง แผ่นดิน ไม่เลือกคนดีคนเลว แผ่นดิน ไม่เลือกคนรวยคนจน แผ่นดินไม่เลือกมิตรศัตรู ฉันใด คนที่ทำใจเหมือนแผ่นดิน ก็ฉันนั้น การที่คนเรา มีใจเหมือนแผ่นดินได้ ต้องมาจากการฝึกฝนตนเอง มาจากการบำเพ็ญตบะ มาจากการเจริญปัญญา เป็นเวลายาวนาน จนกระทั่ง จิตมีพลังตบะ มีพลังปัญญาแก่กล้า ทำใจเหมือนแผ่นดิน เป็นสภาพธรรมะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังคับบัญชาใคร เมื่อพิจารณาเห็นธรรมะ โดยความเป็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จิต ย่อมหลุดพ้นไปจาก ความยึดมั่นถือมั่น